ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สามสิบสาม ศาลสั่งรวมพิจารณาคดีที่พนักงานอัยการและผู้เสียหายต่างยื่นฟ้อง ย่อตัวบท วรรคหนึ่ง คดีอาญาเรื่องเดียวกัน ซึ่งทั้งพนักงานอัยการและผู้เสียหายต่างได้ยื่นฟ้องในศาลเดียวกันหรือต่างศาลกัน ศาลมีอำนาจสั่งให้รวมพิจารณาเป็นคดีเดียวกัน เมื่อศาลเห็นชอบโดยพลการ หรือโดยโจทก์ยื่นคำร้องในระยะใดก่อนมีคำพิพากษา วรรคสอง แต่ทว่าจะมีคำสั่งเช่นนั้นไม่ได้ นอกจากจะได้รับความยินยอมของศาลอื่นนั้นก่อน ฎีกาสำคัญ คดีอาญาที่ราษฎรและอัยการต่างเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยในกรณีเหตุอันเดียวกันนั้น ถ้าศาลสั่งให้รวมการพิจารณาคดีเป็นคดีเดียวกันแล้ว การฟังคำพยานหลักฐานก็ต้องรวมเป็นคดีเดียวกัน ไม่ต้องแยกว่าเป็นพยานของสำนวนไหน และผู้เสียหายก็ไม่จำต้องนำสืบพยานที่ระบุไว้อีกในเมื่อพยานนั้นอัยการได้นำสืบแล้ว